ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มี FC อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนะคะ เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวรัตนพรเอี่ยมรอดนะคะชื่อเล่นชื่อพรค่ะชื่อสำนักงานบัญชีนะคะ KRA Accounting ค่ะ by Greenpro KSP
ค่ะ ไม่ทราบคุณพรเป็นแฟรนไชส์เรามากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ1ปีกว่าๆค่ะ
อืมค่ะ แล้วคุณพรรู้จักแฟรนไชส์ Greenpro ksp ของเราได้อย่างไรคะ
ก็คือตอนแรกเนี่ยค่ะก็คือเปิดเว็บนะคะคือต้องการหาสำนักงานบัญชีที่เขาเปิดแฟรนไชส์เราก็เลยเปิดหาแล้วเราก็เลยมาเจอ บริษัทนี้อะค่ะ Greenpro
อืมค่ะ แล้วใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกมาเป็นแฟรนไชส์เราเนี่ยค่ะ นานไหมคะ
ไม่นานนะคะคือจากที่คุยกับพี่เก่งเนี่ยก็คือประมาณ1-2วันเพราะว่าพี่เก่งนะคะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดี
อืม อื ม
ให้ความ
อืม
เขาเรียกอะไรให้ความรู้ที่ดีเลยก็เลยตัดสินใจที่จะทำกับที่นี่อะค่ะ
อืมค่ะ แล้วสาเหตุที่เลือกเป็นแฟรนไชส์ของเราเนี่ยค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะอย่างที่บอกเลยค่ะเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าคุยกับพี่เก่งแล้วคือมีความรู้สึกว่าโอเคกับพี่เก่งพี่เก่งคือให้ความรู้ที่ดีมากนะคะให้ความคืออย่างน้อยบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ทุกเรื่องแต่คือพี่เก่งก็คือมีประสบการณ์ที่มากกว่าแล้วเราความรู้สึกว่าเออเขาดูแลดี
อืม อืม อืม
take care ดีเราก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
อืมค่ะ แล้วพอหลังจากที่ตัดสินใจมาเป็นแฟรนไชส์เราแล้วเนี่ย ได้ทำงานกับเรา ระบบการทำงานของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
เรื่องระบบการทำงานนะคะที่นี่อะค่ะทำงานเป็นระบบมากเลยค่ะคือทุกอย่างต้องเป๊ะคือทุกอย่างเราพยายามทำตาม
อืม อืม
คือทำตามเพื่อไม่ให้ที่บริษัทแล้วก็ทางสรรพากรมีปัญหากับลูกค้า
อืมค่ะ แล้วความประทับใจที่ได้มาเป็นแฟรนไชส์ของเราเนี่ยค่ะ
คือความประทับใจนะคะคือที่เนี่ยค่ะความรู้สึกว่าที่เนี่ยเปรียบเสมือนบ้านทุกคนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทเองหรือว่าทางแฟรนไชส์ด้วยกันเองก็ตามนะคะคือทุกคนเปรียบเหมือนเสมือนเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันถึงแม้ว่าต่างคนต่างที่มาค่ะ
อืม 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 อืมค่ะ แล้วทางเราเนี่ยค่ะดูแล support แฟรนไชส์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ดูแล support ดีค่ะในเวลาที่ทางลูกค้ามีปัญหาอะไร
อืม
นะคะทาง FC เนี่ยก็คือจะถามไปทางส่วนกลางส่วนกลางก็จะคอย support คอยตอบปัญหาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าทุกๆอย่างเลยค่ะ
อืมอย่างทันท่วงที
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับงานที่ได้รับจากทาง Greenpro เนี่ยค่ะคุณพรพอใจไหมคะ
พอใจนะคะเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านที่ได้รับมาคือน่ารักมากนะคะต้องบอกเลยื
อ ม
คือลูกค้าทุกคนเนี่ยคือเวลาเราแนะนำอะไรไปเขาก็คือทำตามที่เราบอกทั้งหมดเลยซึ่งเราก็คือโอเคว่าถ้าสมมติเราเจอลูกค้าที่แบบอาจจะไม่โอเคเราก็อาจจะต้องคุยกันยากนิดนึงแต่อันเนี้ยคือที่ได้มาคือลูกค้าโอเคแล้วก็น่ารักมากค่ะ
อืมค่ะแล้วเป้าหมายในการที่มาเป็นแฟรนไชส์ของเราเนี่ยค่ะคุณพรมีเป้าหมายและอนาคตภายภาคหน้ายังไงบ้างคะ
คือจริงๆอ่ะพร อยากที่จะทำงานในธุรกิจนี้มากกว่าค่ะก็เลยมองว่าคือเราทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างอนาคตแล้วก็เราสร้างอาชีพให้กับลูกชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กับครอบครัวของเราเองค่ะ
อืม อื ม อืมค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณพรนะคะที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับทางทีมงานของเรานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ